หน่อหวายพี่น้องหวายอ่อนเนาะป๊าดกระป๋อมไอ้ซ้ายเอาว่ากระป๋อมนี่
หัวถั่ว
มีหอยมีมันเนาะเห็ดแห้งมะกอกกระปูเนาะกบเนาะอ๋อมีหอยแมงดาหานี่เพิ่นขายมะขามมะขามพี่น้องมะขามอ๋อเขียดตอนนี้บาซอนอยู่ที่ตลาดบ้านป่าไร่เนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องอะโอ้หน่อหวายหน่อหวายพี่น้องหวายอ่อนเนาะป๊าดกระป๋อมไอ้ซ้ายเอาว่ากระป๋อมนี่
โอ้
ป๊ากระป๋อมกระป๋อมน้อยนะ
แปลกโลนึงอ่ะ
เอาว่ากระป๋อม
บ่กูสิเอาบ่
กินบ่เนี่ย
ผมซื้อแห้งแหละ
ทงละหา
เท่าไหร่ก็
ทงละหา
ทงละห้าสิบพันเนาะโอ้กระป๋อมทงห้าสิบพัน
ตัวนี้ทงเจ็ดสิบ
ได้หรอเอื้อยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
จานละสิบสองจานสิบห้า
จานละห้าพันบ่มีบ่
ใช่เราจะจานละสิบสองจานสิบห้า
อ๋อโอ้คือว่ามีจานละห้าพันแล้วเราเข้าใจเลยโอ้หนูนี่
เท่าไรหน่อหวายนี่
คนละเช้า
หนูหนูหนู
ฮะ
หนูนา
โลละสาว
คนละเช้ามา
โคตรละสาวโอ้
ไข่เป็ดหัวผักบัวมะขามหวานอ๋อตลาดเป็นขยายใหม่เนาะเป็นขยายใหม่ตอนบ้าสอนมายังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะขยายใหม่กว้างกว่าเก่า
หัวถั่ว
มีหอยมีมันเนาะมีจีกล้วยมันต้นเนาะเพิ่นขยายเพิ่นขยายตลาดใหม่เนาะกว้างกว่าเก่าแต่ก็ยาวกว่าเก่าพี่น้องเลยว้าวแต่ของอยู่ของกินหลายคักเนาะอันนี้มันมักเผ็ดแห้งเนาะมักเผ็ดแห้งมักกอกกระปูเนาะ
พยายามเออไปเรื่อย
เป็นมักเผ็ดแห้งนะมักเผ็ดแห้ง หวายหวายอ่อนเนาะ จี้กล้วย
ไปปิ้งบ่หกหน่วยหาพัน
กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งทงห้าพันบ่
หกหน่วยหาพัน อันนี้ทงหาพัน
อันนี้ทงห้าพันอันนี้หกหน่วยห้าพัน
โดย
ตัวได้แซ่บสองอันเลย
ฮะ
สองอันตัวได้แซ่บ
แล้วแต่คนหมักอันนี้ใส่กะทิกับน้ำตาล
บ่
ถั่วกะทิใส่กับน้ำตาล
คือสิหวานเนาะ
อันนี้หวาน
อ่าคือสิหวานคือคนตัวเนาะ <laughs> เอาตัวนี้ให้อ้ายนี่นี่เท่าไหรเอาห้าพันเด้อเอาห้าพันเมื่อคืนบ่ได้เข้าดาวเมื่อคืน
บ่
บ่ได้เข้าดาว
บ่ได้ไป
ไปสิได้นอนอยู่บ่นอน
นอน
โอ้บ่มีคูณเขาบ่จึงบ่ได้เข้าดาวเอาเอาห้าพันเลยจักจักอันจักหน่วยฮะ
หกหน่วย
หกหน่วยโอ้หกหน่วยห้าพันแถมให้หน่วยหนึ่งเนาะ <laughs>
มาเลาะตลาดดง
บรรยากาศเนาะผู้คนเดินทางไปมาระหว่างขึ้นเวียงจันทน์ลงปากเซเพิ่นก็มาแวะซื้อของอยู่ของกินหลายขนาดเนาะเพราะว่าตลาดที่อยู่แคมทางเลขที่สิบสาม สิบสามไซเนาะทางลงปากเซสารวันเซกองอัตตปือเพิ่นอาจจะขึ้นเวียงจันทน์ร้านน้องสาวเพิ่นขายมันเผามันเผามาเท่าไหร่มันเผานี่
มัดสิบพัน
มัดสิบพันโอ้มันเผามัดสิบพันมันมันนี่มันด่างวะเอิ้นมันหยังนี่
มันแก้ว
มันแก้ว
ถูกสิบพัน
ผู้สิบพันนี่กันเนาะมักเพชรเด้
โอเคกะสิบพัน
มักเพชรผู้สิบพันเอ่อคือได้หลายแค่สิบพันนี่มักเพชรแห้งมักสาลี่อีกเนี่ยอันตอนไหนมักสาลี่นี่สองสองหน่วยห้าพัน
แม่
โอ้มักสาลี่เนาะโอเคโอเคเอาขอบใจเดี๋ยวมาโซนในแห้งหลายพี่น้องเลยอ๋อของอยู่ของกินในหลายพักกบนี่อ๋อมีหอดแมงดายามนี้ก็มีเนาะแมงดาเนาะ
เออ มันมีน้ำได้น้ำบ่แห้งมันก็มีและนาแซง
โอ้ เอาอยู่หน้าแซงบ่ป้าถูกเขียดแห้งเนี่ยก็เขียดแห้งไข่เป็ดมากระบก <laughs> มีแต่อาหารธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ยอานี่เพิ่นขายมะขามมะขามพี่น้องมะขามหวานโลสามสิบห้าพันกีบขายหมักม่วงแคนตาลูปหมักกระทันอ๋อหมักหมักมี่ก็มี ไข่นกกระทาพร้อม บ่เอาหยังบ่ หวายอ่อน
เป็นเน่าหรือเปล่า
อันนี้ขายเป็ดนะ ขายเป็ด บรรยากาศคนผู้คนเดินทางไปมาเนาะมาพากันมาแวะซื้อ ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย อ๋อเขียด
โอ้ยเขียดบริอาคารของแม่
อ๋อเขียดเขียดขาค่ำเนาะ
แม่น
เขียดขาค่ำนี่อ๋อเท่าไหร่ขนาด ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
กระต่าย
เขียดขาค่ำ
เอาได้สามแสนกับตอนสาวพันห้องถามเจ้านี่
มีกบพร้อม
อาคาหอยเจ้านะเครื่องโลดนะ
มีหอย
หอย โอ้โหสามหาพัน กินมาหุงน้ำแน่แม่
อืมมีปลาข้อปลาบูน้ำพี่น้อง มีเอียน มีเอียนพร้อม
น้องว่าบ่บ่ แสนหาเนาะ
มีหมักเพชร หอย ไข่มดแดง
เอาบ่หอย มาเลยปะ ใช้ที่ครึ่งอันนี้นี่ครึ่งเลย
โอ้มีหดน้องงัว น้องงัวก็มี มาเท่าไรมักทั่วนี่ มัดละสามพัน สองมัดห้าพัน ของน้องเหรอ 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 มักทั่วนี่ของน้องเหรอ ของของไผ่
โดย
อืมเอาเนี่ยเอาเนี่ยห้าพันค่ะ ของผู้ใด ขายน้องเดียววะ
โดยขายนำกัน
เออ เอาน้องสาวมันขายยังอ่ะ
ขายนำกัน
ฮะ ขายยัง ขายจีกล้วย
หัวบ่
เออ จื้ออ้ายอยู่วะ จื้ออ้ายอยู่บ่
หลดคือมาติด
จื้ออ้ายอยู่บ่ เคยมาซื้อตอนนั้นเนาะ
จ้าก็พาไปฝาก
หมด ตีน สิบพันจังหวะที่หายเจ้า
ฟ้าถึงให้ละบ่ไอ้ที่อุดหนุนน้ำเอ้า อุดหนุนน้ำอุดหนุนน้ำ บ่บ่ต้องให้ลายก็ได้ น้องสาวเนาะ เคยเคยมาซื้ออัน
มาทอนเงินผิด
ฮะ
ใจเด้อ
เคยมาซื้อเครื่องกินน้ำเพิ่นเนาะ อ่ะน้องซื้อยังก็ลืมเลย
เฮาสืบ
ซื้อมุน ซื้อมุนเนาะน้องมุน <laughs> ซื้อมากระบอกน้ำเพิ่น บ่ได้มาบ่ได้มาโดนหากะมานี่แหละนี่ อันนี้พวกน้องเราไม่หยังนี่
เสียบลูกศิษย์
ไม่เสียบลูกซีน ไม่จะเสียบจามเอ็นอย่างไรเนาะ <laughs> ผู้สาวผู้สาวมันมาขายเครื่องอยู่ตลาดบ้านป่าไร่เนาะ เมืองจำพร
เมืองไซภูทอง
เอา ตอนนั้นชัวร์ <laughs> เมืองจำพร
แม่นมือใส่ผู้ทอง
เอาน้องว่าตอนนั้นว่าฟากทางเมืองนี่เมืองจำพร
เออแม่นเฮาอยู่ดินเขาเจ้าได้หางนี้นะเมืองจำ
เอ อ
ทางนั้นน่ะไซภูทอง
โดยโดยโดย ฟากนี่จำพรเนาะ โดยโดยอ่ะขอบใจขอบใจอากาศก่อนโชคดีปีใหม่หมดทุกคนเด้อ โดยโดยโดย <laughs> ซื้อได้ขายมาน ขอบใจขอบใจหลาย <laughs> โอ้ยให้อายหลายโพด
ใจคือกัน
<laughs> ขอบใจขอบใจ
เจ้าหน้ามาแหว่งเด้อ
โดยโดยโดย โอ้ตลาดใหญ่ขนาดนั้น
โบเกียดเด้อผักกระเดาเด้อให้สุกตะคงก็มีกับปูนาก็มีเด้อ
กบเขียด ขอบใจขอบใจเอ้ย
ไข่หมกกับพัก
หัวเผือกหัวมันหัวกระบอก หลายครับ ไข่มดแดงไข่เป็ด
ไว้จีชะลีย่างเด้อ
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เออพวกกระบอกก็มีเด้อ
ผักกระเดากบเขียด เขียดทรายบ่แม่ เขียดทราย
เกียรติใจ
เขียดทราย
เปลี่ยนมาบ่
ครับครับครับพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศตลาดบ้านป่าไร่เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะของอยู่ของกิน ระยะฤดูหนาวตอนนี้เนาะ ปีสองพันยี่สิบสองพี่น้อง ของโยงกินหลายค่าขนาดเนาะ อ่าถ้าเป็นตลาดใหญ่ซ้ำซ้ำซ้ำกับตลาดดงหมักไฟล่ะ โอ้เป็นตาอ่อนซอน
ซื้ออะไรเนาะ
ไปแม่ไปอยู่น้ำเรานั่นไอ้จะอยู่ช่องไหนซ้าย
สุดยอดพี่น้องเลย อ๋อคนหลายขนาดปานบุญ มาซื้อของอยู่ของกินเนาะ มาแต่เวียงจันทน์ก็มี มาแต่สวรรค์ก็มีมาแต่แขกขมวนก็มีพี่น้องเลย ตาสะอ่อนของอยู่ของกินเพิ่นเนาะ สุดยอดบรรยากาศ อาหารป่าเนาะอาหารธรรมชาติ หลายครับ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวสอนจะขอจบคลิป เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้โชคดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย